สวัสดีค่ะ แปมโตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาอ่อนนุชค่ะ วันนี้แปมพามาชมรถเล็กประหยัดน้ำมันค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมาครบด้วยค่ะ รถคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris Sport Premium ค่ะ คันนี้เป็นปี 2022 ค่ะ มีการออกแบบดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ และก็เพิ่มกับอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าจริงๆค่ะ และแถมมีระบบความปลอดภัยที่สบายใจหายห่วงในการขับขี่จริงๆนะคะ เดี๋ยวแปมพาไปชมสเปครถค่ะ ว่ามีอุปกรณ์เสริมอะไรมาเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ดูภายในด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้แปมพามาชม Toyota Yaris ค่ะ Sport Premium ค่ะ คันนี้มีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะคะ กระจังหน้าตัดดำค่ะ รองรับกับสเกิร์ตรอบคันที่ออกเป็นแนวสีดำค่ะ ยิ่งรถสีขาวยิ่งดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นค่ะ มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ และมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ และคันนี้มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สังเกตนะคะจะมีสเกิร์ตด้านหน้า ส่วนล้อแม็กจะเป็นขนาด 15 นิ้วค่ะ เป็นแบบ two-tone ค่ะ ยิ่งสปอร์ตเข้าไปอีกค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีสเกิร์ตค่ะ กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีดำค่ะ ตัดดุเข้าไปอีกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ ด้านหลังก็มีสเกิร์ตด้านหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังค่ะ และมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ กับการดีไซน์ที่ออกแบบและทำให้ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์อำนวยความสะดวกด้านในค่ะ ว่าดูสปอร์ตเหมือนด้านนอกแค่ไหนค่ะ ภายนอกสปอร์ตแล้วภายในก็ยิ่งเน้นความสปอร์ตเข้าไปอีกค่ะ โดยเน้นโทนสีดำค่ะ ด้านคนขับมีอุปกรณ์ฟังก์ชันในการอำนวยความสะดวกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้ากระจกพับไฟฟ้าค่ะ ระบบกุญแจจะเป็นแบบ push start นะคะ เบาะด้านคนขับค่ะ ภายในเบาะหนังเป็นสีดำค่ะ เล่นตะเข็บขอบสีน้ำเงินนะคะ ลายฉลุนะคะ เพิ่มความสปอร์ตค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ระบบเครื่องเสียงค่ะ เป็นแบบทัชสกรีนค่ะ ระบบไฟเรืองแสงออกเป็นสีฟ้าค่ะ ตัดโทนสีดำให้มีความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ การออกแบบระบบเกียร์ค่ะ ได้ความสปอร์ตจริงๆค่ะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะสำหรับรถรุ่นนี้ ภายในการวางตำแหน่งแม้แต่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในชัดเจนเพิ่มขึ้นค่ะ และเน้นความสปอร์ตค่ะ รองรับกับภายนอกที่มีการตกแต่งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ตค่ะ คันนี้เข้มดุจริงๆนะคะ ภายในด้านหลังก็ยังกว้างค่ะ เบาะหลังก็สามารถพับได้นะคะ โตโยต้ายาริสสปอร์ตพรีเมียมคันนี้ค่ะ เป็นรถปี 2022 ค่ะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 28,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เราขายอยู่ที่ 519,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับฟรีประกันภัยไปเลยค่ะ และการรับประกันส่วนที่เหลือจากป้ายแดงด้วยนะคะ รถเข้ามาใหม่ๆหมาดๆเลยค่ะ แถมไมล์ก็น้อยด้วยค่ะ ปีก็ยังใหม่ด้วยค่ะ ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วค่ะ อยากดูรถ อยากชมรถ หรืออยากทดลองขับค่ะ มาชมได้เลยค่ะ รถอยู่ที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาอ่อนนุชนะคะ